สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ kwangjaowเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่น้ำสะอาดค่ะ น้ำตาลทราย ใบเตย ตั้งไฟต้มให้เดือดโดยที่ไม่ต้องคนนะคะ พอเดือดน้ำตาลละลายหมดก็ปิดไฟพักไว้เลยค่ะ มาทำในส่วนของน้ำกะทิกันนะคะ โดยใช้น้ำกะทิ น้ำมะพร้าว เกลือป่น ตั้งไฟกลางคนตลอดเลยนะคะ พอร้อนๆเดือดขอบๆก็ปิดไฟพักไว้เลยค่ะ จากนั้นกวางจะใช้น้ำสะอาดใส่หม้อต้มไว้ค่ะ และใบเตย ตั้งไฟต้มให้เดือดเลยนะคะ ปล่อยให้เดือดแบบนี้ตลอดที่ใช้เลยนะคะ แล้วกวางจะใช้แป้งมันเทใส่อ่างผสมค่ะ ทำให้เป็นหลุมตรงกลางนิดนึง แล้วเอาสีผสมอาหารสีส้มมาใส่ค่ะ เอาน้ำที่ร้อนๆตักมาใส่ทีละนิดนะคะ คลุกผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ทยอยเติมน้ำร้อนอีกนิดนึง คลุกผสมให้แป้งจับกันเป็นก้อนเลยค่ะ พอแป้งอุ่นๆ กวางจะใช้มือนวดนะคะ ค่อยๆนวดให้แป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เนื้อแป้งจะยืดๆได้แบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ เอาแผ่นฟิล์มคลุมไว้นะคะ มาทำแป้งอีกสีนึงค่ะ โดยใช้แป้งมัน ทำให้เป็นหลุมตรงกลาง แล้วใส่สีผสมอาหารสีเขียวค่ะ ตักน้ำร้อนมาใส่ ค่อยๆใส่นะคะ คลุกผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำร้อนอีกนิดค่ะ ผสมให้เข้ากันเลย พออุ่นๆแล้วก็จะใช้มือนวดแป้งนะคะ พอแป้งเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ยืดๆแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ เอาแผ่นฟิล์มคลุมไว้ค่ะ มาทำอีกสีเลยค่ะ โดยใช้แป้งมัน ทำให้เป็นหลุมตรงกลาง แล้วเอาสีผสมอาหารสีชมพูมาใส่ค่ะ ค่อยๆตักน้ำร้อนมาใส่นะคะ แล้วคลุกผสมให้เข้ากันค่ะ พออุ่นๆกวางจะใช้มือนวดนะคะ พอแป้งเป็นเนื้อเดียวกัน และยืดๆแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ แล้วกวางจะเอาแป้งมันมาโรยที่ถาดค่ะ เอาแป้งมาก้อนหนึ่ง คลึงให้แบนเลยนะคะ คลึงให้ได้ความหนาบางตามต้องการได้เลยค่ะ ได้แล้วตัดแบ่งให้เป็นชิ้นเล็กหน่อยนะคะ ได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วตัดเป็นเส้นๆได้เลยค่ะ ถ้าตัดแล้วติดให้ใช้แป้งทาที่มีดได้ค่ะ ใช้แป้งมันโรยอีกหน่อยนะคะ คลุกให้ทั่วเพื่อไม่ให้เส้นติดกันค่ะ กวางจะทำเหมือนกันทุกสีเลยนะคะ ทั้งหมดจะได้แบบนี้เลย แล้วกวางจะตั้งน้ำใส่ใบเตยไว้ค่ะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ พอน้ำเดือดกวางจะเอาใบเตยออกค่ะ แล้วจะเอาเส้นลอดช่องลงต้มเลยค่ะ คนให้กระจายตัวอีกนิดนึงนะคะ แล้วปล่อยไว้ให้เดือดเลยค่ะ กวางจะเตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะคะ พอเส้นที่ต้มเดือดนะคะ กวางจะปล่อยทิ้งไว้อีก 5 นาทีค่ะ พอครบเวลาจะใช้กระชอนตักขึ้นเลยค่ะ แล้วเอาใส่ในน้ำเย็นเลยนะคะ ได้ใสๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นยืดๆเลย ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ใส่น้ำเชื่อมความหวานตามชอบได้เลยนะคะ และน้ำกะทิอีกหน่อยค่ะ ใส่ขนุนหั่นชิ้นอีกนิดนึง น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ลอดช่องสิงคโปร์ที่กวางทำในวันนี้นะคะ ตัวเส้นก็จะเหนียวนุ่มหอมน้ำกะทิมากเลยค่ะ ส่วนความหวานสามารถเพิ่มเติมได้ตามชอบเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย